ป้าถักมาได้จนใส่โป้งเหน่งได้แล้วนะคะ รอบหัวโป้งเหน่งเนี่ย20นะ หมวกก็จะมีความยืดๆหน่อยนึงนะคะ แต่ว่าด้วยลายเขาอะลายทำให้ยืดเข้านิดนึงนะคะ อุ้ยตกตกตก เนี่ยลายเขาจะย่นเข้านิดนึงนะคะ แต่ว่า ขนาดโดยทั่วๆไปก็ free size นะ free size 20 ถึง 21 นิ้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครหัว 22 นิ้วต้องเพิ่มนะ เพิ่มด้านบนเป็น 26 หลักนะคะ 26 27 28 เนี่ยเพิ่มไปได้เรื่อยๆ ใครหัวโตนะ แล้วถ้าเป็น หัวเด็กนะ ก็ลดมาได้เรื่อยๆเหมือนกัน ลดลงไป ถ้าสมมุติเราลดลงไปหลักหนึ่งใช่ไหม มันจะหายไป 4 หลักนะคะ เนี่ย ถ้าเราลดไปหลักหนึ่งมันจะหายไป 4 หลักแค่เนี้ย ความกว้างเราก็คำนวณจากจำนวนหลักเลยนะ ความกว้าง 4 หลักเนี่ย เกือบนิ้วหนึ่งนะคะ ไม่ถึงนิ้วหนึ่ง ตีเป็น 2 เซนได้อยู่ 1 2 3 4 ตีเป็นหลัก เนี่ย หลักหนึ่งหายไป 2 เซนแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาไว้ไปคำนวณขนาดรอบหัวนะ หลักหนึ่งเท่ากับ 2 เซนอย่างนี้ก็ได้นะคะ โดยประมาณไม่เป๊ะๆทีเดียวนะ เนี่ยถักหมวกถักใบเดียวตั้งนานไม่เสร็จสักทีงานนู่นงานนี่เข้ามา คราวนี้พอได้ความยาวที่เราต้องการแล้วนะคะ ป้าใส่ลงมาแล้วมันจะอยู่เหนือคิ้วประมาณเซนหนึ่งนี่แหละค่ะ แล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องมีตรงปลายต่อไง เสร็จแล้วเราก็โซ่หนึ่งนะคะ ตอนจบดึงรอหอเหมือนเดิมนะ ดึงรอหอที่หลักเดิมนะคะ เนี่ยดึงรอหอที่หลักเนี้ยเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าตอนตัวหมวกนี้ป้าได้ถ่ายหรือยัง เพราะว่า มันค่ำแล้วก็เลยได้ถ่ายแค่ถึงตรงไหนนะ ถึงตรงด้านบนใช่ไหมคะ แต่ว่าตรงตัวหมวกมันไม่ยากแล้ว พอเราเพิ่มใช่ไหม พอเราเพิ่มตรง แถวสุดท้ายแล้วอะ น่าจะเป็นแถวที่เท่าไหร่ แถวที่6 พอเราเพิ่มแถวที่6แล้วเป็น F 2 F นี่นะคะ แถวเนี้ยพอเราลง F 2 F แล้วใช่ไหม พอแถวต่อไปก็ แยกเป็นหลักใครหลักมัน แยก F เป็น F 2 F เกี่ยวหน้า 2 เกี่ยวหน้า F 2 F เกี่ยวหน้า 2 เกี่ยวหน้า F ก็เป็นแบบ1,200 ครั้งเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครชอบแถวเตี้ยๆจะทำ F ธรรมดาก็ได้นะ พันครั้งเดียวก็ได้นะ โซ่หนึ่งแล้วก็ลง X พอดีที่ป้าให้ทำที่ป้าพาทำ พอสองคอเพราะว่า เห็นมือใหม่มาหัดถักเยอะไง ถ้ามือใหม่ถักอะถักลาย F แล้วมันจะเสร็จช้า พอมันเสร็จช้าแล้วมันจะหมดกำลังใจก็เลยว่า พอสองคอเนี่ย หลักมันสูงขึ้นนิดนึงไง แล้วมันก็จะเสร็จเร็วขึ้น พอเริ่มต้นถักอะไรทุกคนนะพอเริ่มต้นถักปุ๊บอยากจะเสร็จอยากจะเสร็จพอมันขยับไปทีละนิดทีละนิดมันเหมือนหงุดหงิดน่ะแล้วมันก็ รำคาญน่ะก็ไปซุกไว้ <laughs> ไม่เสร็จสักทีก็ใส่ถุงมัดปากแล้วก็ไปซุกไว้ตามมุมบ้าน <laughs> เป็นเหมือนกันหมดทุกคนนั่นแหละ <laughs> อ่ะเราก็ถัก X แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ2รอบนะเป็นการหยุดตรงนี้ไว้ก่อนจะรอบเดียวก็ได้นะบางคนก็ถักรอบเดียวนะป้าชอบถัก2รอบเวลาหักพับขึ้นมาน่ะมันหักง่ายกว่านะคะก็ประมาณนี้เดี๋ยวถักไปสัก2รอบก่อนค่ะ